นะคะ เอามาฝากน้องหมานะคะ ไปดูกันนะนี่นะคะ แบ่งกินนะลูกแบ่งกันกินนะนี่นะนี่ แบ่งกันกินนะลูก แน่แบ่งกันกินอย่ากัดกันนะกัดกันโดนแน่แน่แน่นะเขาเอาข้าวมาให้กินแล้วนะคะ นะคะนี่นะคะ แบ่งกันกินนะแบ่งกันกินนะใครกัดกันโดนนะ ใครกัดกันโดนแน่เลยอ่ะ แบ่งกันกินนะลูกแบ่งกันกินนะอ่ะ แบ่งกันกินห้ามกัดกันนะกัดกันโดนอ่ะ นะครับท่านผู้ชมนะ แน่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 จะกัดกันทำไมเนี่ยฮะ ห้ามกัดกันให้กินแล้วอ่ะ เดี๋ยวใครกัดกันโดนแน่มีน้อยก็กินเนาะ อ่ะดำมาแล้วอ่ะ แบ่งกันกินอย่ากัดกันเดี๋ยว ตัวไหนกัดกันนะโดน นี่นะคะ นี่นะหมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้วลูกหมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้วโอ้โหอาหารหมดแล้วลูก แม่จะกัดทำไมนะเดี๋ยว ฮะจะกัดทำไม ให้กินเลยเดี๋ยว ให้กินแล้วจะกัดกันทำไมเนี่ย นี่นะคะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะคะ จะอยู่โซนเลยวัดเขาพระมาประมาณ 300 เมตรนะคะ ซึ่งจะมีสุนัข เยอะเหมือนกันนะคะ อันนี้แค่เป็นส่วนหนึ่งนะคะ เพราะว่าสุนัขจะอยู่แต่ละจุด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 นะคะ ตอนนี้นะคะคิมก็ได้เอาข้าวมาให้นะคะ ซึ่งแบบว่าเหมือนว่าข้าวมันน้อยนะคะ ข้าวมันน้อยแล้วก็สุนัขมันจะเยอะมากกว่านะคะ คิมก็ขอ เชิญชวนนะคะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ แล้วก็พี่ๆนานา FC ทุกท่านนะคะ ถ้าท่านได้มาเที่ยวนะคะ คิมก็ขอ เชิญชวนนะคะท่าน ผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่มีจิตใจใจดีเมตตาต่อสัตว์ต่อสุนัขนะคะคิมก็ขอเชิญให้แบบท่านมาร่วมให้อาหารสุนัขได้นะคะ ไม่ว่าจะอาหารเม็ดหรือข้าวนะคะ เพราะว่าสุนัขก็มีจำนวนเยอะเหมือนกันนะคะอันนี้มันเป็นแค่บางส่วนนะคะอะไรเงี้ยคิมก็ขอเชิญชวนท่านผู้ชมทุกท่าน FC ทุกท่านนะคะที่มาเที่ยวนะคะ หรือจะมาตกปลานะคะคิม ก็ขอให้ท่านผู้ใจบุญนะคะ สามารถเอาอาหารนะคะ มาให้น้องหมากินได้นะคะ หรือ ถ้าท่านไม่สะดวกนะคะ คิมก็ขอเชิญชวนท่านผู้ชมทุกท่าน FC ทุกท่านนะครับ ผู้มีจิตใจเมตตานะคะ ใจบุญนะคะที่อยากจะ ร่วมนะคะ ให้อาหาร สุนัขนะคะที่เป็น สุนัขจรจัดที่เกิดขึ้นตามริมเขื่อนนะคะ คิมก็ขอ ร่วมบริจาคมาได้นะคะ คิมก็จะเป็นตัวแทนเองนะคะนำอาหารอันนั้นนะคะมาให้น้องหมานะคะ ก็คือสามารถส่งอาหารมาได้ที่คิมก็ได้นะคะ คิมก็จะเป็นตัวแทนถ้าท่านไม่สะดวกเอามาให้นะคะ หรือถ้าท่านสะดวกมาก็เอามาให้ได้นะคะ แต่ถ้าท่าน ไม่สะดวกนะคะ ก็ ร่วมบริจาคนะคะ มาได้นะคะ ส่งอาหารมาได้ก็ได้นะคะ ส่งมาที่ บริษัทเบทาโกเกษตรอุตสาหกรรมจำกัดนะคะ 215 หมู่ 1 นะคะตำบลช่องสาริกาอำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรีนะคะ ชื่อพาคิมสะดวกดีนะคะ ส่งมาได้นะคะ เดี๋ยวคิมถ้าคิมได้อาหารจากท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ผู้ใจบุญนะคะ คิมก็จะนำอาหารอันนี้มาให้สุนัข นี่นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับคลิปนี้นะคิมต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ